เป็นอย่างไรบ้างครับเรียนกับคุณครูอภินันท์ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่นี่คุณครูก็พยายามหา แนวทางนะครับนะที่จะสอนให้นักเรียนเกิด เกิดความอยากจะเรียนนะครับนะโอเคครับไปเข้าในเนื้อเรื่องกันเลย Listen and read นะครับ listen นะครับเมื่อกี้ในหน้าที่หนึ่งเราเรียนมาแล้วนะครับก็คือแปลว่าฟัง คุณครูก็แปลให้อีกทีคุณครูแปลให้ทุกคำศัพท์ทุกหน้านะครับนะถึงจะเคยแปลมาแล้วก็แปลให้อีก and นะลูกนะอ่านว่า and แปลว่าและนะครับ read นะครับแปลว่าอ่าน นะครับ สำหรับนักเรียนชั้นป .สี่ นี่ต้องอ่านให้ชัดๆช้าๆนะครับนะ คำสั่งที่หนึ่งก็บอกว่า look นะครับ look แปลว่าดูนะครับหรือว่าแปลว่ามอง แต่คุณครูใส่จงดูเข้าไปก็ก็เพราะว่าเป็นประโยคคำสั่งนะลูก and และนะครับ repeat นะครับอ่านว่า repeat r e อ่านว่า re นะครับ p e a t อ่านว่า peat repeat นะครับ repeat เนี่ยแปลได้อย่างน้อยแปลได้สองอย่างนะลูกนะแปลว่าอ่านตามกับแปลว่าทบทวนนะเดี๋ยวคุณครูเขียนเพิ่มมานิดหนึ่งนะครับแต่ในที่นี้ให้อ่านตามนะครับนะแปลว่าอ่านตามหรือแปลว่าทบทวนคำศัพท์ภาษาอังกฤษนี่คำคำเดียวอาจจะแปลได้หลายอย่างนะครับนะ repeat ในที่นี้ให้เราแปลว่าอ่านตามนะครับ โอเคในเมื่อให้อ่านตามเราก็ไปฟังคลิปเสียงกันก่อนอีกนะครับก่อนที่จะมาอ่านตามกัน โอเคครับฟังคลิปเสียงเลย
C D Script two for Student's Book. Activity two. Listen and read. A. Look and repeat.
This is my head. This is my arm. This is your leg. This is your mouth. This is your nose. This is my ear.
โอเคครับเสียงต้นฉบับจบไปแล้วนะครับทีนี้ลองมาดูคุณครูอภินันท์ สอนรายละเอียดให้ลูกๆกันนะครับนะ อย่างนี้ครับผมประโยคแรกเนี่ยเขาบอกว่า this is my head เราเรียนมาในหน้าที่หนึ่งแล้วนะครับว่า head แปลว่าหัวหรือว่าแปลว่าศีรษะนะครับ this นะครับสำหรับนักเรียนที่ยัง ไม่เก่งภาษาอังกฤษนะลูกนะ this ตัวนี้นะครับเวลาเราถ่ายเสียงออกมาให้เราถ่ายเสียง th เท่ากับทอทงนะครับนะ th เท่ากับทอทง i เท่ากับสระอินะครับ s เท่ากับสอเสือ ทีนี้การถ่ายเสียงออกมาเป็นภาษาไทยเนี่ยนะครับนะให้ลูกคิดอย่างนี้นะครับนะ ตัว s เนี่ย นะครับ ตัว S เราอ่านออกนะครับว่าเป็นตัว S เพราะฉะนั้นเมื่อเรารู้ว่าเป็นตัว S นะครับ ให้เราเอาตัวสุดท้ายของคำว่า S นั่นก็คือสอเสือนะครับนะ นี่นะครับนะ เนี่ยตัว S เราอ่านว่าตัว S นะครับ เราต้องอ่านออกนะ ประการแรกนี่อยู่ป .สี่ แล้ว ถ้าอ่านไม่ออกนี่ไม่ได้เลยนะครับนะ ว่าตัวอักษรภาษาอังกฤษที่อ่านว่าตัวอะไรนะครับ นี่ตัว S นะครับ ก็เวลาเราเขียนเราเขียนงี้นะครับ S เพราะฉะนั้นให้เอาตัวสุดท้ายมานะครับ ก็เป็นสอเสือนะครับ th เท่ากับทอทง I เท่ากับสระอิก็เลยอ่านว่า tis นะครับ แต่ว่าอ่านว่า tis ในที่นี้นะครับ แล้วแต่สำเนียงนะครับ บางคนก็อ่านว่า this นะครับนะ บางคนก็อ่านว่า this นะครับ ไม่เป็นไรตรงนี้นักเรียนค่อยศึกษาไปเรื่อยๆนะครับนะ บางคนก็อ่านว่า this นะครับนะ อ่านี่คุณครูเขียนให้ดู แต่ว่าจริงๆแล้วมันเป็นทอทงนะครับ อ่านว่า tis นะครับ is นะครับเป็น verb to be นะลูก verb to be มี เจ็ด ตัวนะครับ มี is am are was were be been ทั้ง เจ็ด ตัวนี้แปลว่าเป็นอยู่คือ คือให้เราเลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่งนะ ไม่ใช่แปลหมดทั้ง สาม ตัว เพราะฉะนั้น this อ่า this ยังไม่ได้แปลให้นะครับ เมื่อกี้แปลว่านี่นะครับ ลูกแปลว่านี่ นี่นอหนูสระอี ไม้เอกนะครับนะ ไม่ใช่หนี้สินนะ <laughs> นี่นะครับนะครับ เมื่อนะครับภาษาอังกฤษเรารู้ว่าตัวนี้แปลว่านี่นะครับ is ตัวนี้นะครับ แปลว่าเป็นอยู่คือเราเอามาตัวหนึ่ง นั่นก็คือเอาคำว่าคือ ก็เลยแปลว่านี่คือนะครับ my แปลว่าของฉัน head แปลว่าศีรษะนะครับ ก็เลยแปลว่า นี่คือหัวของฉัน หรือว่านี่คือศีรษะของฉัน โอเคนะครับนะนี่คุณครูสอนให้ละเอียดสำหรับคนที่ยังไม่เก่งนะครับ คนที่เก่งแล้วก็อย่าเพิ่งเบื่อนะครับนะดูไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวก็จะมีตรงที่ยากอยู่เหมือนกันนะครับนะ โอเค ไปต่อ เพราะฉะนั้นเมื่อเราแปลออกแล้ว this แปลว่านี่ is แปลว่าคือนะครับ my แปลว่าของฉัน arm แปลว่าแขนนะครับ ก็เลยประโยคนี้แปลว่านี่คือแขนของฉันนะครับนะ อ่าอ่ามาประโยคต่อไปครับ This is your leg นะครับ พอมาประโยคนี้นะครับ มีคำว่า your เข้ามา your นี่แปลว่าของคุณนะครับนะแปลว่าของคุณ this เมื่อกี้เราแปลออกแล้วนะครับ แปลว่านี่ is แปลว่าคือ นี่คือขาของคุณ ภาษาอังกฤษมันเรียงอย่างนี้นะลูกนะ ลูกต้องดูไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็จะชินไปเองนะว่าตัวไหนเรียงตรงไหนนะครับ ประโยค This is your mouth. Mouth เราเรียนมาในคลิปแรกแล้วว่าแปลว่าปาก This แปลว่านี้ is แปลว่าคือนะครับ นี่คือ your แปลว่าอะไรครับ ของคุณ เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นประโยคนี้ก็เลยแปลว่านี่คือปากของคุณนะครับ คุณครูนั่งทำคลิปเมื่อกี้นะครับ หันมาเห็นเห็นภาพนะครับ ต้องดูภาพด้วยนะ เพราะว่าเด็กป .สี่ นี่ต้องต้องทำภาพประกอบให้เห็น เวลานักเรียนไปพูดกับเพื่อนนักเรียนอย่าไปจิ้มปากเพื่อนแรงๆอย่างนี้ <laughs> คุณครูนึกตลกขึ้นมานะครับนะว่านี่คือ this is your mouth ไปถึงชี้ปั๊บก็ไปนะ ยิ่งนิ้วของเราไม่ได้ล้างด้วยแล้วเสร็จเลยนะครับ ช่วงนี้ช่วงโควิดด้วยนะ ไม่ได้นะครับนะ ชี้ไกลๆนะครับนะ <laughs> นี่คือตาของคุณนะครับ ไปถึงจิ้มมาลูกกับตาเพื่อนไม่ได้นะครับ ลูกนะระวังระวังนะชี้ไกลๆนะคุณครูพอเห็นภาพนี้นึกตลกขึ้นมานะครับ This is your mouth ไปถึงจิ้มปั๊บก็ไปนะ เออ ไม่ได้เลย นี่ก็เหมือนกันนะครับ This is your nose นะครับ แยงเข้าไปในรูจมูกเพื่อนนะเสร็จเลยนะครับ นี่คือจมูกของคุณ ชี้ไกลๆนะครับนะ This is my ear นะครับ ear แปลว่าอะไรครับ แปลว่าหูนะครับ this this แปลว่านี่ is แปลว่าคือนะครับ นี่คือหูของฉัน นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยหนังสือของชั้นป .สี่ นี่ แต่ละคลิปนี่ไม่ยาวนะครับ เพราะฉะนั้นคุณครูก็นะครับ ถือว่าหน้านี้ก็หมดอีกแล้วนะครับ เป็นอย่างไรบ้างครับเรียนแบบนี้พอที่จะให้ความรู้เพิ่มเติมแก่ลูกๆนักเรียนชั้นป .สี่ บ้างไหมครับนะท่านผู้ปกครองเข้ามาดูหรือนักเรียนเองนะครับ ที่เรียนอยู่ชั้นป .สี่ เข้ามาดูก็เขียนคอมเมนต์ใต้คลิปคุณครูมาบ้างนะครับนะว่าจะให้คุณครูอธิบายอย่างไรให้ละเอียดกว่านี้นะครับ โอเคครับ ไปต่อหน้าที่สามกันต่อเลย
Alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay.